เป็นต้นดาวี
สวัสดีครับ แพลงก์ตอน TV นะครับ พาแม่มาทำฟันเสร็จแล้วก็แวะทำบุญนะครับ ที่นี่ที่วัดวัดวัดอะไรอ่ะพ่อวัด
โมนานา
วัดพระธาตุหนองบัวครับ
อันนี้คือวัดพระธาตุหนองบัว
แม่โมนานา
คือวัดพระธาตุหนองบัวนะคะ คือเราผ่านทุกเดือนทุกเดือนแต่ว่าไม่เคยได้แวะเลย
นะคะก็ต่อย
โหสวยมากเลยอ่ะ เราไม่เคยเข้ามาข้างในเลย
นี่มีที่นั่งด้วยครับ นี่ครับ
โอ้แพลงก์ตอนแบบนี้เลยเหรอ
นี่
โหทำไมพญานาคตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
เลยครับ
แพลงก์ตอนกลัวไหม
เดี๋ยวพ่อถ่ายกับแม่ใหม่นะเพราะว่าจะไปหา
มีนกแก้วด้วยแพลงก์ตอนดูสิดูสินกแก้วเขายืนรอให้แพลงก์ตอนถ่ายรูปไปนั่งไปนั่งคู่นกแก้วหน่อยแล้วแพลงก์ตอนแล้ว เออเอ้ย <laughs> นกแก้วไม่กัด แล้ว ไป
ตรงนี้จะคือบัตรธาตุ
อืม
คือบัตรธาตุนะคะ
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ก็คือ มูนานานะคะ
ไหนล่ะเนี่ย นี่คืองูพญานาค
มูนานาค่ะ
อยู่ตรงนี้งูพญานาค
อืม
มา โอ้พญานาคใหญ่
คือหน้าเลย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากยิ่งยาว
ยาวด้วย
ยาวด้วย
ไปไปนั่งคู่กับพี่นกแก้วไป เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้เร็วๆโอ้ยบ่ย่านย่านเห็นหยังนกแก้วบ่แม่นนกแก้วอีหลี
อือดูย่าน
นกแก้วปลอมเขาเป็นหุ่นปั้น น่ะ จับได้อ่ะเขาไม่กัด ไม่กัดดูดิ
เฮ้ย
<laughs> ไปไปนั่งเร็วๆ
อือดูย่านโมนานา
<laughs> โอ้ย
มาจะไหน
ไป
โมนานาผู้ดูแช่
ฮะ
โมนานา
เป็นอย่าง
โมนานาผู้ดูแช่
<laughs> โอ้
นี่นะคะก็พอนี่
โอ้เป็นตอนใหญ่พญานาค <laughs> ไถรถไถ
นี่
ต้นเทียน
ตัวเที่ยง
ครับ
อยู่แค่นั้น
ถ่ายรูปให้เพ่งตอนมาไหว้ท่านปู่ท่านย่า ปะ เสร็จแล้ว
แหละ
ปะ
เขียนว่าท่ากัน
วัดพระธาตุหนองบัวสวยมาก นี่ไงวัดพระธาตุหนองบัว
ว้าวสวยมาก
สวยมากใช่ไหมร้อนร้อนไหมน่ะ ไซพอวัด
นี่ดิ
เออพอวัดมาแล้วแล้วเราก็จะไปเข้าไปข้างในพระธาตุนะคะ ข้างในสวยมาก
เข้าไป ข้างในสวยมาก
เราจะไปดูกันไปแพลงก์ตอนเดินไป
ไปซื้อไปซื้อ
ตัวนี้
ก่อน
ไปซื้อดอกไม้ไปไปข้างในกัน
ไปซื้อดอกไม้ก่อนแพลงก์ตอน
มาซื้อ
ดูดอกไม้ น
ใช่ ดอกเงินอยู่ที่กระเป๋าแพลงก์ตอนก็มีปะ นู่นดอกไม้อยู่ทางนู้น ไปดิ
ตามมาอยู่กับ
เอาลูกด้วย เดี๋ยวรถชน
ว้าดูยา ไปตอนนั้นนะงูนะนะ
<laughs>
เป็นตั้งไม่ตัวตก
แพลงก์ตอนไม่กลัว
เป็นตั้งไม่ตัวโมนาน่าดอด
<laughs>
เขาให้บูชาบ่
บูชาแล้วแต่ศรัทธาได้เลยค่ะ แล้วก็หยิบเอา
เอาหนูเข้ามาก่อน
ของแพลงก์ต้น
ขอ
ของแพลงก์ต้น
ขอแม่
ของแม่ด้วย
ของแม่ด้วย
แล้วเงินอยู่ที่กระเป๋าหน้าอกแพลงก์ตอน เอามาหยอด
นะ นี่
เอาดอกบัว
นี่กระเป๋าแบงค์เจ้าหนูนี่
ครับเราจะมาทำบุญกันนะวันนี้
ทำมูลกัน
โอ้ดอกบัวนี่สวยจังเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเกิดอะไรเกิดขึ้นครับ
เอาตังมาครับ
เดี๋ยวเป็น
ทำบุญ
เดี๋ยวเป็นตั้งดอกไปที ว้าวมูนาน่า
โอ้
มาเลยครับรีบรีบวิ่งมาครับรีบวิ่งมาครับ
งูพญานาค
ดูสิ
ดูสิ
ดูสิ มีอันนี้
ดูสิแพลงก์ตอนได้อะไร
มีอันนี้จะดินน้ำ
กระดิ่ง เราต้องสำรวมนะ เรามาวัดนะ
มาวัด ก็ไม่ตัวโมนาน่าดอก
เรา แพลงก์ตอนไม่เสียงดังนะลูก เรามาวัดนะ เราต้องสำรวม
เบาๆนะครับเบาๆ
พูดเสียงเบาๆนะลูก เข้าไปข้างในมันจะเงียบมากเลยนะ เราต้องห้ามพูดเสียงดังนะ เดี๋ยวแม่จะเก็บภาพรอบๆให้
ก่อนเข้าวัดเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ
พระนวัดจนทอดจนทอดจนทอดต่อนะครับ
ไม่เสียงดังนะลูก
บ๊ายบาย
ไม่เสียงดัง
เจ้า
มา
หือ ขอเดินเช้าหรือ ที่ไม่โฉดตอนเช้านะ ตอนเช้า
ปะ ในนี้เราก็จะเก็บแค่ภาพนิ่งนะ
แม่ ฝากคูหน่อย
เราจะไม่เก็บวิดีโอเนาะ เผื่อมันผิด ปะ แพลงก์ตอนไหว้พระเสร็จแล้ว กลับบ้านกัน ใส่รองเท้า
ไม่
มาใส่รองเท้า
บ๊ายบายหน่อย
ต้องไม่จับบ้าน
ครับเร็ว
ไม่กลับบ้านจะไปไหน บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย
จะไป
โอเคครับมาใส่รองเท้าก่อนครับจะ
โอเค
จะไปเอาดูตาตา
ไปเอาตุ๊กตาที่ไหน ไปใส่รองเท้าก่อนเร็วๆ
เอา ดูนะ
แม่ก็จะใส่รองเท้าเหมือนกันเนี่ย
เป็นต้นเป็นต้นจะได้เป็นต้นเอาเป็นต้นเอาตุ๊กตา
ตุ๊กตาอยู่ไหนล่ะลูก
ตุ๊กตาอยู่พูน
อยู่พูน อยู่ทางไหนล่ะ ทาง พูน
จะได้ หนูจะได้ดู
แพลงก์ตอนอยากได้ตุ๊กตา ตุ๊กตาเต็มบ้านอยู่แล้วลูก อ่ะ โอเคครับ
จะเอาตุ๊กตา
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
จะเอา
น้องแพลงก์ตอนขอตัวลากลับบ้านก่อน วันนี้ได้ทำบุญเสร็จแล้วนะครับ มีโอกาสพาแม่มาทำฟัน แล้วก็มีโอกาสแวะมาทำบุญด้วยนะครับ บ๊ายบาย กดติดตามให้น้องแพลงก์ตอนด้วยนะคะ